วันนี้นะครับเบสจะมาแนะนำนะครับดูรุ่นใหม่นะครับ Xpander นะครับ จี ที นะครับปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูนะครับว่ารถรุ่นนี้นะครับได้ถูกปรับเปลี่ยนอะไรมาจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด บ้างนะครับเผื่อใครดูจากช่องอื่นๆมานะครับอาจจะเห็นหน้าตานู่นนี่นั่นนะครับอุปกรณ์การใช้งานที่เพิ่มขึ้นนะครับแต่ไม่ได้ทราบเลยนะครับว่ามีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะครับและราคานะครับรุ่นนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเบื้องต้นนะครับ Xpander นะครับตัวนี้เป็นโฉมของ Minor Change นะครับไม่ได้เป็น Model Change นะครับซึ่งหมายความว่าจะมีการเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาแต่งหน้าทาปากนะครับทั้งภายนอกภายในนะครับอ่ะด้านหน้านะครับอย่างที่เราเห็นได้ชัดนะครับตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับก็จะมีช่วงไฟหน้านะครับที่ถูกปรับเปลี่ยนมานะครับในรุ่นนี้นะฮะจากรุ่นเดิมนะครับแต่ว่าด้านบนยังคงเป็นไฟ แอล อี ดี ให้เหมือนเดิมนะครับแต่ความโฉบเฉี่ยวนะครับจะออกแบบกระจังหน้าใหม่ทั้งหมดนะครับพร้อมกับชุดใต้กันชนด้านหน้าครับด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นการออกแบบใหม่นะครับให้กับรองรับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับตัว Xpander ที่ฝากระโปรงนะครับอันนี้จะไม่ได้มีมากับรถนะครับอันนี้เป็นรถแต่งโชว์นะครับเลยมีติดตั้งให้ดูนะครับหมายความว่าด้านหน้าที่ลูกค้าเห็นได้เลยนะครับและรู้ว่าเป็น ปี สองพันยี่สิบสอง คือไฟหน้าไฟหรี่นะครับไฟหรี่ไฟหน้านะฮะแล้วก็พวกใต้กันชนด้านหน้านะครับว่าจะมีความหน้าตาเป็น สองพันยี่สิบสอง นะครับอันนี้ เรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับว่าด้านข้างของรุ่นนี้นะครับถ้าเราไม่ได้สังเกตเลยมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนบ้างนะครับด้านข้างนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมมานะครับแล้วเราเราอาจจะไม่สังเกตนะครับคือล้อแม็กนะครับขนาดล้อแม็กนะครับแล้วก็โช้คนะครับพร้อมกับสปริงนะครับตัวนี้จะเป็นการเปลี่ยนใหม่นะครับว่าแม็กจะมีความสูงขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับเสร็จแล้วโช้คนะครับกระบอกโช้คจะใช้ตัวที่หนาและใหญ่กว่าเดิมนะครับกระบอกโช้คน่าจะเป็นตัวเดียวกับของรุ่นคอสนะครับตัวนี้ก็เลยทำให้รถมีความสูงขึ้นอีก ยี่สิบ เมลนะครับหรือ สอง เซนนะครับด้านข้างของ Xpander นะครับโดยรวมแล้วตัวถังนะครับที่เปลี่ยนจริงๆแล้วยังคงเหมือนเดิมนะครับแต่ที่เปลี่ยนเลยก็คือล้อนะฮะโช้คนะครับให้มันมีความนุ่มนวลมากขึ้นนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเราจะไปรีวิวทดลองขับกันนะครับว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะถ้าการเปลี่ยนมาประมาณนี้และเปลี่ยนด้วยเกียร์ ซี วี ที อีกนะครับว่าอารมณ์การขับขี่จะต่างกับรุ่นเดิมมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยววันนี้รุ่นนี้เรามาดูแค่ภายนอกภายในถึง มันหมายความว่าหน้าที่เราเห็นได้ผมย้อนให้อีกทีหนึ่งนะก็จะมีพวกกระจังหน้านะครับด้านหน้าหน้าตาด้านหน้าเลยด้านข้างลูกค้าอาจจะคิดว่าเอ้ยแค่เปลี่ยนล้อแม็กหรือเปล่านะฮะอันนี้ย้ำว่าไม่ใช่นะครับเปลี่ยนโช้คให้ด้วยนะครับเปลี่ยนลายล้อแม็กนะครับเปลี่ยนตัวขนาดขอบแม็กนะครับตอนนี้เราอยู่กับด้าน ด้านหลังที่เปลี่ยนอย่างเห็นได้เลยก็คือไฟ แอล อี ดี ครับ Light Guiding นะครับแล้วนะครับแล้วก็ใต้กันชนด้านหน้าและด้านหลังนะครับตัวนี้ที่ผมบอกนะครับก็จะมีความเป็นเอาจริงๆอ่ะมันจะคล้ายรุ่นคอสนะครับรุ่นคอสก็จะมีความประมาณนี้แหละแต่จะดูเล็กกว่ารุ่นคอสนะครับก็หมายความว่าด้านหน้าและด้านหลังนะครับมีการออกแบบชุดแต่งใหม่นะครับให้มากับเข้ากับรถแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะฮะประตูฝาท้ายเป็นไฟฟ้าแล้วหรือยังนะฮะประตูฝาท้ายแมนนวลอยู่นะครับก็ยังไม่เป็นไฟฟ้านะครับถ้าต้องการเป็นไฟฟ้าอาจจะต้องติดตั้งเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับเบาะหลังนะฮะที่เปลี่ยนไปนะฮะ เบาะภายในยังคงเป็นเบาะสีดำเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามีภายในเปลี่ยนเป็นพวกวัสดุต่างๆนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในนะครับ นี่ครับเบาะของเรานะครับก็ยังคงสามารถนะครับพับได้ ห้าถึงเจ็ด ที่นั่งเหมือนเดิมนะเป็นที่รถเจ็ดที่นั่ง แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะรุ่นนี้นะครับจะต่างกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด แน่นอน ตรงที่ว่าล้อยางอะไหล่ไม่มีแล้วนะครับ จะเป็นชุดปะยางฉุกเฉินมาให้แทนนะครับ ตรงนี้จะเป็นชุดปะยางฉุกเฉินนะครับล้อยางอะไหล่ได้ถูกถอดออกแล้วนะครับ ไม่มีนะปกติจะมีนะครับรุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของรุ่นนี้กันสักหน่อยดีกว่านะฮะว่าหลักๆแล้วเนี่ยที่แค่ภายนอกที่เราเห็นโดยโดยรวมตอนนี้ก็คือด้วยตาเปล่าเนาะเดี๋ยวเราไปดูภายในนะครับว่ามีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กับภายในของ Xpander สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับ ที่แตกต่างได้เลยนะครับ ที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ จากปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือ หนึ่ง เบรกมือนะฮะที่เป็นข้อเสียนะครับ ที่เป็นแบบข้อท่อแซวกันนะครับ ว่ามันสูงมันใหญ่เหลือเกินนะครับ อันนี้ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นเบรกมือแบบไฟฟ้าแล้วนะฮะมาพร้อมกับ auto brake hold ให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับเผื่อใครไม่ทราบนะว่าเอ้ยแล้วปี สองพันยี่สิบสองอ่ะเปลี่ยนแค่เบรกมือหรือเปล่าเกียร์ก็เปลี่ยนให้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ระบบ ซี วี ที แล้วนะฮะก็เห็นพี่ๆนะฮะบอกว่าโอ้เกียร์มันเป็นสี่ speed ดูโบราณจัง อันนี้มิตซูก็จัดการแก้ไขให้เป็น ซี วี ที ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าจอตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ จะไม่เหมือนปี สองพันยี่สิบเอ็ดนะจะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ รองรับ Apple CarPlay สามารถเสียบสายแล้วก็เล่นได้เลยนะครับ ถ้ารุ่นเก่ายังไม่สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ระบบแอร์ปกติแล้วในรุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นแบบหมุนเนาะหมุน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 อัตโนมือนะครับ ตัวนี้เป็นแบบไม่หมุนและเป็นแบบกด แต่ก็ยังบอกนะครับว่าที่เราเห็นอย่างเนี้ยหน้าตามันเปลี่ยนไปก็จริง แต่มันไม่ใช่เป็นแอร์ระบบออโต้เนาะมันเป็นแอร์ระบบดิจิตอลนะครับ ก็คือว่าสามารถกดแล้วก็สามารถเลื่อนลงเพิ่มเติมได้ครับ มีระบบเขาเรียกว่า hot hot นี่ก็น่าจะเป็นแบบว่าฮีเตอร์มาให้ด้วยนะครับ เผื่อใครว่าเอ้ยไปเที่ยวเหนือหนาวๆนะครับอ่าก็โดยรวมแล้วแอร์ดูมีความหรูความสมัยทันสมัยมากขึ้นนะครับ แล้วรุ่นนี้มาพร้อมกับ Wireless Charge ด้วยนะฮะโอ้ติดตั้ง Wireless Charge มาให้ด้วยครับ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Wireless Charge นะครับ สามารถวางมือถือนะครับ แล้วก็ชาร์จโทรศัพท์ได้เลยนะครับ แต่ก็บอกข้อเสียนิดนึงว่าให้ใช้ตอนที่มันจำเป็นจริงๆนะ เพราะว่าตัวนี้มันจะชาร์จช้ามากนะครับ แนะนำนะครับ ตัวนี้จะมีตัวที่ว่าเสียบสายชาร์จอยู่ตรงนี้ให้เลย สองตัวเลยนะฮะนี่ไม่ลืมนะครับโหมิตซูใจดีมากเลยที่ชาร์จแบตเยอะมากนะครับ ตรงนี้ สิบสอง โวลต์ก็มีที่พักแขนนะครับ ตัวนี้จะขึ้นรูปเดียวกับตัวของคันเกียร์เลยนะครับ ปกติแล้วมันจะต้องแบบรุ่นเก่ามันไม่มีใช่ไหมมันต้องไปซื้อแล้วมาใส่มาครอบนะฮะ อันนี้ก็จะดูแบบเออเข้ารูปไปเลยนะฮะ แล้วก็เหมือนแบบตั้งใจทำมาเพื่อแบบว่าเวลาเดินทางไกลก็สามารถเท้าแขนได้ ขับแล้วก็สบายมากขึ้นนะฮะ ก็ถามว่าภายในมีเปลี่ยนอะไรอีกนะครับ ที่ผมโดยรวมก็คือภายใน front ข้างในเปลี่ยนหมดนะครับ ตรงนี้จากที่ว่าปกติแล้วเป็นพลาสติกนะครับ ตรงนี้ตรงขอบนี้จะเป็นหนังนะฮะนี่เป็นหนังนะ ผมกดให้ดูนะ มันเป็นหนังสีน้ำตาลเข้มนะครับ ไม่ใช่สีดำนะเผื่อใครดูในกล้องอาจจะเป็นสีดำแต่เบาะเป็นเบาะหนังสีดำทุกรุ่นนะฮะไฟฟ้าไหม Manual นะครับ รุ่นนี้เป็นเบาะ manual ทั้งหมดนะครับ ไม่มีเบาะไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะ manual นะฮะ ปุ่มกดสตาร์ทนะครับ ส่วนพวงมาลัยนะฮะ หน้าตาเปลี่ยนใหม่นะครับคนละหน้าตากับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ แต่ว่าระบบยังมีให้เหมือนเดิมก็คือฝั่งซ้ายจะเป็นควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับ ฝั่งขวาจะเป็นระบบล็อกความเร็วเนาะ เผื่อว่าใครเป็นสายเดินทางสายเที่ยวเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยก็สามารถล็อกความเร็วไว้ที่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ได้เลย โดยที่ไม่ต้องเหยียบเบรก เอ้ย โดยที่ไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับ รถมันก็จะไปของมันเองนะครับ ช่วยให้เราสะดวกสบายในการเดินทางไกลได้มากขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ ซี วี ที อยากรู้เกียร์ ซี วี ที นะฮะ มันขับดียังไง เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวผมพาไปทดลองขับเกียร์ ซี วี ที กันนะครับ โดยส่วนตัววันนี้ก็ยังไม่เคยทดลองขับเหมือนกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ ภายในด้านข้าง อ่า บุด้านข้างก็ยังคงเป็นหนังให้นะครับ แต่ว่าตรงนี้ด้านบนเป็นพลาสติกหมดนะครับ Airbag อ่า ย้ำให้ทีนึงครับ รุ่นนี้มี Airbag ทั้งหมด สอง ลูกเท่านั้นนะฮะ มี สอง ลูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น จี แอล เอส หรือ จี ที นะครับ มี สอง ลูกนะครับ ด้านในกล่องสัมภาระมีอะไรอีกไหมนะครับ อ่ะ ไม่มีแล้วนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูแถวสองกันอีกสักนิดนึงก่อนดีกว่านะครับ ว่ารุ่นนี้ช่วงแถวสองและแถวสามมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากรุ่นเดิมบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับแถวสองและแถวสามนะครับ แถวสามเมื่อกี้ผมพับไปแล้วนะ เมื่อกี้ผมดูแล้วแถวสามไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ที่เปลี่ยนแปลงแถวสองนะครับ และเห็นได้ชัดเลยนะฮะ ตัวของแถวสองที่เท้าแขนนะฮะ มีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับ ก็เวลาเดินทางไกลไปกันหกคนก็จะนั่งสบายมากเลย หรือไปกันสี่คนนะครับ ข้อดีข้อโดดเด่นของ Xpander นะครับ ก็ยังคงเหมือนเดิมนะ ก็ภายในจะกว้างขวางมากนะครับ ถ้าสังเกตที่ผมนั่งอยู่เนี่ย ตรงนี้พื้นที่เขาเรียกว่า legroom เนี่ย ช่วงที่ขาเนี่ยขนาดผมเลื่อนข้างหน้ามาแล้วนะครับ ยังเหลือเป็นคืบเลยนะครับ พื้นที่ headroom ก็คือด้านหัวเนี่ย ก็คือยังเหลือเป็นคืบเลย มันจะทำให้เราไม่อึดอัด ขนาดผมตัวสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่านะ ก็ยังสามารถนั่งและดูความมีความสบาย เวลาเดินทางไกลเนี่ยมันก็จะไม่ปวดหัว มันไม่เครียด มัน มันไม่อึดอัดนะฮะ เผื่อใครมีแบบคนแก่เด็กอย่างเงี้ยครับ ก็จะให้ความรู้สึกว่าเออเหมือนอยู่บ้านเหมือนกันเนอะ ดีกว่าไปนั่งแบบคุดคู้อ่า แล้ว แล้วก็อากาศร้อนๆนะฮะ เดินทางก็จะไม่สะดวกสบาย ที่สำคัญนี่เลยครับ มิตซูนะครับ เพิ่มเติมตรงนี้มาให้นะครับ มีที่ชาร์จแถวสองให้ด้วยนะฮะ มีทั้งหัวเป็น U ยู เอส บี แล้วก็หัว Type C ด้วยนะฮะ โอ้โห ใครเป็นสาย iPhone นี่สบายเลยครับ ไม่ต้องหาตัวแปลงนะครับ สามารถเสียบด้านหลังได้เลย ด้านหลังตัวนี้แหมรู้ใจคนไทยนะครับ มีที่เก็บของให้ด้วยนะฮะ ด้านหลังของเบาะนะครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะ นี่ก็จัดหนักเลยนะฮะของมิตซูนะ อ่ะ ด้านหลังแอร์เปลี่ยนไปไหมนะ แอร์เปลี่ยนเฉพาะแค่ปุ่มเท่านั้นเองนะฮะ ปกติแล้วจะเป็นสีสีเดียวกับเจ้าตัวนี้แหละ แต่อันนี้เปลี่ยนเป็นสีดำเป็น no black เนอะก็ให้ความรู้สึกหรูหรามากขึ้นนะฮะ แต่ก็ยังคงไม่ได้ทำอะไรเนี่ย เปลี่ยนจากเดิมนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นแค่ตัวหมุนที่เปลี่ยนไปนะครับสำหรับแถวสองนะ เออ แล้วก็มีตัวตัวนี้ แล้วก็ที่ชาร์จแบตนะครับ โดยรวมแล้ว รุ่นนี้นะฮะเราไปสรุปราคาด้านหน้ากันดีกว่านะครับว่าราคารุ่นนี้กับรุ่น จี เอส อยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วเราได้อะไรเพิ่มมาจากรุ่นสองรุ่นนี้บ้างนะครับไป นะครับราคานะครับ Xpander จี ที นะครับรุ่นนี้นะฮะรุ่นท็อปนะครับราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง ราคาของปี สองพันยี่สิบเอ็ดอ่ะอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นสามพัน บาทนะครับราคาจะปรับขึ้นมา สามหมื่นสามพัน บาทแต่ที่สรุปให้นะครับว่าเราได้อะไรบ้างคือ หนึ่ง ได้หน้าตาใหม่นะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับสอง ได้ล้อแม็กใหม่นะครับสาม ได้กระบอกโช้คใหม่นะครับสี่นะครับภายในนะ interior นะครับปรับเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นแอร์นะครับเบาะด้านข้างนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเบรกมือไฟฟ้าเกียร์ ซี วี ที นะฮะตัวนี้ก็ใส่มาให้นะครับหน้าจอนะฮะฝั่งคนที่นั่งดูด้านหน้าก็ปรับเปลี่ยนใหม่ให้หมดนะครับราคาถูกปรับจากปีที่แล้ว สามหมื่นสามพัน บาทนะครับส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่น จี แอล เอส นะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรุ่นนั้นรถยังไม่เข้าไทยนะครับเดี๋ยวถ้ามีรถเข้ามาเมื่อไหร่จะรีบเอามารีวิวให้ดูเลยนะครับส่วนคลิปนี้นะครับก็สรุปได้คร่าวๆประมาณนี้นะว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปมีอะไรบ้างนะให้พี่ๆที่กำลังดูอยู่ตัดสินใจว่าเอ้ยฉันจะเป็นปียี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองดีนะครับที่ยังไม่ตัดสินใจนะจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับว่าเป็นปีไหนดีหรือเป็นรุ่นไหนดีนะครับอ่ะคลิปนี้สั้นๆประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับอยากให้พาไปรีวิวการทดลองขับในรุ่นนี้นะครับฝากพิมพ์แปดสี่เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปทดลองขับกันนะครับส่วนวันนี้ขอตัวไปก่อนและสวัสดีครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิป ซี วี ที ครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.